สวัสดีครับ สวัสดีช่องโดมน้อยผ้าไทยนะครับสวัสดี สวัสดีช่องโดมน้อยลำเพลิน Official นะครับ สวัสดีแฟนคลับแฟนเพลงสุภูสุคนพี่น้อง แฟนคลับทั้งในประเทศน้ำต่างประเทศน้ำต่างแดนด้วย ขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้โดมน้อยนะครับวันนี้เฮาสิพาไปเฮ็ด แนวกินครับข้าวพายาโดมเสียนังกินอ่ะตามมาพี่น้อง ตามมาครับ ตามมาเลยพี่น้อง วันนี้เฮาเสียนังกินนะครับ นี่ พี่น้อง วันนี้เขามีน้ำยาข้าวปุ้น นะครับ น้ำยาข้าวปุ้น จากครูเอ นะครับ แล้วก็แกงอ่าบอนพี่น้องนะครับ แกงบอน แกงบอนหวานครับ แซ่บจะบอกพวกเลยพี่น้องดูหน่อยสิตำมัน ตำบักทั่วกันพี่น้องนะครับตำบักทั่ว ตำบักทั่วกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับที่ตำบักทั่ว สิแซ่บบ่แซ่บพี่น้อง นะครับตำบักทั่วพี่น้องสิไปกินข้าวป่าพะนะ สิไปกินข้าวป่าโอ้ยสิไปกินใส่ข้าวป่าพุ่นว่าเดี๋ยวพี่น้องเด้อ โหดโหโมกแต่ง ไล่สดไปพร้อมได้แม่
เป็นหยังอ่ะ
โอ้ยบักกอกมันแตกกันเลย
ปิดไปแก๊สอ่ะ
ยัง
เอาก็น่าปิดแต่แก๊สจะได้มาหมอดำปานนั้นนี่นะ
แกมันแห้งแล้วแม่
หมอนี่เด้ค่ะหมอแกงบอนเด้
หม้อแกงนั่นแล้วแล้ว
อยู่หันสองหมอแล้วติ
แม่น แม่เขามาเลยก็ได้คุณ น่าจะสุกแล้วแหละน่าจะนั่นแล้ว เดี๋ยวเข้าไปเลย นี่แหละ แก๊สมันดำ พอแล้วเนาะ
ว่าน้องเดือนผิด
ตักไปค่ะ ทำไมโอ้ย
เอาอีหวันมันอิสลามบ่
ใคร
อีหวัน
บอ อิสลาวแล้วเล่า นี่อ้วน พี่น้อง ตำหมักทั่วผักบาตำหมักทั่ว ตำหมักทั่วสูตรยายโดม ตำแล้วเขาสิไปกินหุ่นในตารางหมดเลยพี่น้อง โหดโหโม่บักแตง
โอ้โหโม่บักแตง มาเด้อพี่น้องเอ้ยไปกินข้าว เอาซ้ำผักมานำเด้อ
นี่ค่ะได้ซ้ำผักกับมันตำมันนี่ได้ลาลงไป โอ้หอนเอา ใจสิขาดพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ยบัดมา <laughs> แซ่บคักๆตำบักทั่วนี่ใส่กุ๊แซ่บใส่หลายใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยแบบผ้าวานะคะ พี่น้องเอ๋ย ตำบักทั่วสูตรแม่ยายดม ใส่หลายแซ่บหลายใส่นัวแซ่บนัว ใส่หน่อยแซ่บหน่อย พี่น้อง อุ้ย เดี๋ยวพี่น้องแน่พี่น้องพี่น้องพี่น้อง พี่น้องขา น่ะ โอ้ตาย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 แต่แซ่บพี่น้องอุ้ย ตายตายตายนี่ ยั่วมากพี่น้องยั่วคัก ยั่วคักยั่วแน่ มึงเนี่ยพี่น้องเอ้ย อืม ก็ต้องซิมหลายพี่น้องเพราะว่าแซ่บแล้ว เดี๋ยวพี่น้อง นะครับ ตำถั่วยั่วๆเพิ่นว่าหัวพี่น้องเนี่ย เพิ่นว่าขวดโคกแห้งๆพี่น้องมันจังแซ่บพี่น้อง เสียงขวดโคกไหม พี่น้องแซ่บแซ่บปะครับไปกินข้าวพี่น้องบัดนี้ไปกินข้าวพี่น้องพี่น้อง มาพี่น้องเข้าไปนี่เข้าไปกินข้าวบัดนี้พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งหม่องกินข้าวแม่ยายดมบัดนี้ มาแล้วมาแล้วพี่น้อง กินข้าวใต้ห่ม บักม่วงพะนะ มาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว สวนข้างบ้านยายโดมครับ มาแม่มาแม่มาแม่
เพ่งมอเตอร์ห้างเจริญ
เขาอ่ะ
มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว
พาณิชย์ นะครับไพโรจน์ชีฟช็อปนะครับธนพงศ์การไฟฟ้าร้านอาหารกทมสองศูนย์แปดตั้งเซ็งห้องการเกษตรหรือว่าสิเป็นปนมักติดมันบันหินแห่เกียวหมูสุมณีสุคนการค้าร้านเกษตร
นี่พี่น้องมอง มองสิกินข้าวเฮา ปา น อยู่อ่ะ ผู้ใด
ถ้าอยู่ดีพ่อหามึงอยู่ดมกวนเลย
สินค้าเขา เอกชัยฟาร์มครับขอบพระคุณหลายๆครับ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อพี่น้องบัดนี้
สวัสดีครับ
จากทางใดบุทางใดมันแจ้ง ทางนี้บ่มันแจ้ง
โอ้อันจัดท่ากันนะครับ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
มาผู้ใดกับขอมาครับขอกันเข้ามาเลยครับ
กินข้าว โอ้ตาเหี้ยแตก
อ๋อพญายไวยพจน์เนาะ
คนผสมเสียง
ฮะ
คนผสมเสียง
โอ้เอากล่อมใจพ่อนาคเพลงใหม่ไวยพจน์เนาะ ครับผม
เด้อพี่น้องมาเด้อพี่น้องมาเด้อพี่น้องมึงเนี่ยนี่เนี่ย
ครับผม
คุณตำบัก
ครับ
ทั่วตำบักทั่วพี่น้องตำบักทั่วกับข้าวเยอะแยะเลยกับข้าว
อ๋อเรียบร้อยแล้วครับเอาเพลงกล่อมใจนาคเนาะ
กำลังกินจ้า กำลังกินเด้อจ้า
ครับผมครับ ครับผม
ปลาดุกพี่น้องปลาดุกปลาดุกตัวบ่ใหญ่ก็กินบ่หมดมื้อแลงก็สิมา
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับ สำหรับแม่สาวไร้คู่จากอำเภอชื่นชมนะครับแฟนรายการประจ
สาวไรครู
พี่น้องซุปหน่อไม้ส้มพี่น้องเอา
ำคนชื่นชอบงานเพลงของครูไวยพจน์เกี่ยวกับเรื่องงานบวชงานบวชเดี๋ยว
บอกแล้ว
ยัง
เอาแผ่นที่ยุคไกลที่สุดนะครับเล่นให้ฟังกันแล้วกัน
ซุปหน่อไม้ส้มพี่น้อง ซุปหน่อไม้ส้มครับ ซุปหน่อไม้นม
นะครับ
ซุปหน่อไม้นม
เอาขอขอบคุณไปยังผู้ให้การอุปการะคุณครับรายการ
ซุปหน่อไม้ส้ม
ยันแตแม่ญาติ
พัฒนาท่าน
บอง
เว้า
วัสดุครับ
บองปลาแดก
วัสดุ
บองปลาแดกพี่น้อง
ตั้งอยู่บ้านหนองกลอยที่กับถนนสาย
นี่
กินไหมเคยกินไหมแกงบอลน่ะ
โกสุมกุดรัง ตั้งอยู่ตรงข้ามครับ
แกงบอลพี่น้องแกงบอลแซ่บหลายแซ่บแห้งบ่เคยกินเลยพี่น้อง
กิโลเมตรที่สองตำบลหัวฝางอำเภอโกสุมพิสัยนะครับจะนำอุปกรณ์การก่อสร้าง
บ่ค่อยได้หากินง่ายๆเด้อพี่น้อง มาเด้อครับมาเด้อมาเด้อมื้อ
ตู้
ต้ม
นี้มี
เย็น
ไข่ก็มีต้มไข่ก็มี
ปูซ่าสปูเสาบ้านเสาไม้ เสาหัวเสาเฮือนไม้
เอาต้ม
มาเด้อมาเด้อ
แปรรูปโรงครัวประตูหน้าต่างกระจกบานแก้ว
ต้มไข่แล้วก็ไข่ต้มพี่น้องต้มไข่ไข่ต้ม
กระเบื้องมูลค่าอุปกรณ์ไฟฟ้าอุปกรณ์ไฟฟ้าเครื่องไม้เครื่องมือทางด้านงานสร้างงานสร้าง
มีสองเมนูเลยมื้อนี้มาเด้อครับมาเด้อพี่น้อง กินข้าวกับสองสาวมื้อนี้สองสาว
ครบวงจรขายกันราคาถูกราคาที่เป็นกันเอง
ให้เห็ดสวนขั้วสองสาม
บริการ
สอง
มือสาม
จัดส่ง
สาว
มือแล้ว
ถึงที่รวดเร็วทันใจครับโดยเฮียทวีพงศ์
มาเฮ็ดสวนครัว ที่ใต้ห่มไม้พี่น้องเบิ่งแหน่พี่น้องเบิ่งแหน่
เป็นผู้จัดการ
พูดอ่ะ
พุ่นน่ะ
นะครับ
ผักลวกอันนั้นว่าอยากกินลวกผัก
ศูนย์สี่สามเจ็ดสี่ห้าหนึ่งสามเจ็ดศูนย์เป็นหกสองสามเก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์สามสุภกิจ
ใต้ห่มไม้เอาแม่กินอยู่มันก็กินบ่หมดเนาะ
ยังบอกแม่เก็บอีกอยู่ผม
เภสัชกับยาถือโรคถือไข้ครับพี่น้องเจ็บไข้ได้ป่วย
แกงไข่ใส่กระปุ่นก็มี
เจ็บเป็นอุ่นบ่ค่อยสบายบ่ค่อยมีแห้ง
เออพี่น้องมาเด้อพี่น้องมาเด้อพี่น้องครับมาเด้อ
ว่ารถบ้านจัดดิ
ยากินยาฉีดยาทาผลิตภัณฑ์
แซ่บคักอีหลี
ผู้เอเฮ็ด
เวชภัณฑ์
มาครับมา
อาหารเสริมอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือทางด้านการแพทย์ครบวงจรโดยเภสัชกรสุภกิจประทีปพวงรัตน์
มาพี่น้องมาครับมามาพี่น้องมาเด้อมาเด้อแซ่บแซ่บ
ปฏิบัติการประจำการเนาะพี่น้องผมครับ
โอ้ยปรุงไหมกูกินว่าของมึงกู
เราเปิดอยู่ด้วยกันสองสาขาสาขาหนึ่งอาคารพาณิชย์นาตลาดสดเทศบาลเมืองโกสุมเปิดตั้งแต่เด็กครับตั้งแต่ตี
พาหามันนะ ได้บอกให้ผมไม่กินข้าว เอาไปพัก
โอ้ยละแม่
สี่ปิดสองทุ่มทุกมื้อทุกมื้อครับสาขาที่สองตั้งอยู่ ทางตลาดในประครับติดกับธนาคารกสิกรไทยเก่า
จำไว้ได้ว่าต้องไทยว่าศูนย์ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนี่แหละเบอร์เบอร์โทรแล้ว
นะครับ เปิดตั้งแต่หกโมงเช้าปิดหกโมงแลง
ตำปลาทองปลาแดกร้านไฟจน
ภายใต้การบริหารงานโดยคุณนายสุภาพประทีปพ่วงรัตน์
ร้านไปไหน
อิหยัง
เป็นผู้จัดการครับศูนย์สี่สามหนึ่งหนึ่งแปด
มันยังหน่อย
มาพี่น้องไข่ต้มพี่น้องแซ่บแซ่บครับมาเด้อมาเด้อพี่น้องสุผู้สุคนครับ
เจ็ด สมพลหีบทองกลุ่มสามมูลที่สิบกลุ่มวัดพ่อแก้วรับบริการทรงศพมีหีบศพมีโรง
เอาเขาเย็นไม่กินนะพี่
กินข้าวกลางทุ่ง
เย็น มีเครื่องเททำเทท่านเศษสะพัดต่างๆนะครับที่เป็นดอกไม้เป็นธูป
ไก่ห่มไม้ว่างกลางทุ่ง
อ๋อจะบอก
เป็นเทียนของชำร่วย
กินข้าวใต้ห่มไม้พี่น้องบรรยากาศสุดยอดอีหลี
ของไปใส่ไปสอยในการในงานเครื่องดื่มสุราเหล้าเบียร์
ใกล้ๆเฮือนอ่ายายโดมนี่พี่น้องนี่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 ครับ
ขายกันราคาถูกราคาที่เป็นกันเองเป็นบ้าน
นี่นี่
กลางบ้าน
เป็นไม้ สินค้าของชำ
ข้างๆบ้านเฮือนยายโดมนี่เป็นสวนพี่น้องแปลนแล้วพี่น้อง
มีสินค้าอื่นๆอีกมากมายครับมีบัตรสวัสดิการค่ะนำบัตรมารูดเอากับสมพลเหีบทอง
ไม่ใช่แม่มาป้าเราไปมาแจง
โดยคุณแม่สุรินทร์
มีจานมาอยู่หั่น
ครับ
มหาจันทวงศ์เป็นผู้จัดการครับศูนย์สี่สามหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ขอบคุณตั้งเสียงห้องการเกษตร
ฟังวิทยุไปพร้อมเด้อพี่น้องคักอีหลี โพดโพโม่บักแตง
โดยป๋าสุพจน์คุณแม่วรุณีสัจพงศ์ครับหน้าธนาคารออมสินสาขา
เจ้าจานตีเอ้า
เออแม่ทำไมต้มไข่
โกสุมพิสัยจำหน่ายปุ๋ยทุกสูตร
บ่ได้ถ้วยแล้ว
เปลือกไข่หนูมันก็ยังแข็งแท้ไข่มันไม่ดีเหรอ
ปุ๋ย ยาพวกยาเคมีตางๆยาขยา
เป็นหยั่ง
ตรงนี้มันแข็งเวลาเราต้มอ่ะ
ยากำจัดวัชพืช
มันด้านแล้วตัวนั้น
อุปกรณ์เพื่อการเกษตรครบวงจร
ไข่มันนั่นแล้วเธอ
ขาย
เก่า
ไข่
กันราคาถูกขาย
เหรอ
เก่า
กันในราคาที่เป็นกันเองสินค้าทุกอย่างเขาขายถูกขายปลีกขายส่งกันอยู่แล้วศูนย์สี่สามเจ็ดหนึ่งหนึ่งสี่หกครับขอบคุณไปที่ร้านเจริญพาณิชย์ครับด้านหน้าตลาดสดเทศบาลโกสุมพิสัยจำหน่ายสินค้าแต่เด็ดสินค้าอุปโภคบริโภคสินค้าที่จะนำไปค้าไปขายของค้าของขายต่างๆเครื่อง
บอก พี่น้องแซ่บ แซ่บ
เขาก็ได้ไปซ่อม
ดื่มโซดาเหล้าเบียร์
สรุป
ขายกันในราคาถูกราคาที่เป็นกันเองนะครับเป็นร้านในโครงการท่องฝ่าประชารัฐบัตรสวัสดิการต่างๆของทางรัฐบาลนำมาใช้บริการกันแล้วกัน
แป๊บเดียวเดี๋ยวเชฟเปล่า มาเด้อพี่น้องมาเด้อ พี่น้องพักยอดผักเกษตร
และก็เป็นตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์บาวเทียมของทุก
แซ่บแซ่บแห้ง
เกี่ยวขี้เลย
ขนานครับโดยเฮีย
แซ่
ทำหมักตัว
สา
บแห้งแซ่บหลาย
กับเจแมวเป็นผู้จัดการครับศูนย์สี่สามเจ็ดหนึ่งหนึ่งสี่สามฟาร์มเห็ดน้องออมตังบ้านแจงน้อย
บ้านเฮาอยู่ ใกล้สวนบักนาวพี่น้อง
เฮ็ดมาบอกหน้าใหม่ไร
ตำบลแกงแกอำเภอโกสุมพิสัยนะครับ
ต้นบักนาวต้นบักขามต้นบักกอก
จำหน่ายก้อนเห็ดนางฟ้านะครับ
อืม
ตอนมันจะอะไรเนาะ
สำหรับพี่น้องที่นำไปเพาะไปเลี้ยงเห็ดขอนขาวก็ดีครับหรือว่าจะเป็นอยากได้ดอกเห็ด ต่างๆเราก็มีจำหน่าย
ตักเอา
เอาแม่
นะครับ
แล้วกูเอา
ตักถึงอยู่
สั่งได้ทุกวันนะครับ
ตักเอาตักเอาไม่ต้องยับไม่ต้องยับลูก
กับฟาร์มเห็ดน้องออมสตังครับศูนย์เก้าสามศูนย์เก้า
ไม่ต้องสูตรมาอีกพอแล้ว
จะกูจะเงาๆแล้ว
แปดเจ็ดศูนย์สามแปดเอกชัยฟาร์มครับบ้านเราโพตำบลนกกรุงสวรรค์ครับโดยคุณพอจิตงัวงามนายห้อยใจกันรอยขอนำเสนอสุดยอดของงัวพันธุ์ดีของงัวที่มีคุณภาพมี
มาเด้อพี่น้องมาเด้อแซ่บหลายแซ่บหลาย
เจ้ารุ่งตะวันเจ้าไวไฟเจ้าเพชรฆาตน้ำมนต์เจ้าวิเคเจ้าอพิฆาต
ตัวหันมันแรงเห็นหมดหรอก อะไรแล้วฟันขึ้นอยู่หัน
นะครับประจำการประจำฟาร์มฟาร์มอยู่ในช่วงนี้
นั่งไปหันน้องไม่ยันเพิงตอดหันนี่
นะครับแม่งัวของท่านเป็นสาขาใดโทรไปที่ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สาม เก้า เก้า หก ศูนย์ ศูนย์ แปด สี่ สาม เก้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า ศูนย์ขอบคุณ
เพิ่งรุ่มมาตายหรอก
ที่ท่งมอเตอร์ครับ
ฮะ
เพิ่งรุ่มตาย
นาโรงงานแพ็
นั่ง
แบบนี้
คบ้านหัวขัวตำบลแกงแก่อำเภอโกสุมพิสัยนะครับ
วันหรอ เห็นได้เลยว่าจะไปหันเด้อเพิงเพิง
บริการซ่อมแต่งรถจักรยานยนต์
ไม่ใช่ไม่จัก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 มั่ง
รถมอเตอร์ไซค์ของท่านมันห่างมันเสีย
จอดตาดิ
อ๋อปลาขาไฟ
เพ่พังมาทั่วการเริ่มไปตั้งแต่ป่ายางเปลี่ยนยาง
มันมันยังให้นางงามไปแตนตอดเพิงตอดเด้อ
ค่าเครื่องเก็บเครื่องไม่มีอารมณ์อะไรต่างๆจำหน่ายในราคาถูกครับราคาที่เป็นเอง
บวมบ่เด้ มาเด้
มันไม่เก็บ
โดยช่างทุ่งเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับศูนย์
อพี่น้องแซ่บแซ่บครับมาเด้อพี่น้องเด้อ
แปดหนึ่งเก้าหกสี่ศูนย์
อย่างงามๆเนาะ
สี่ ห้า ห้าครับ
แม่ขวัญอยู่หันหลัก
แซ่บพี่น้อง
แล้วก็ต้องขอขอบคุณไปที่ธนาพงศ์การไฟฟ้า
ครับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่นะพี่น้องเนาะคลิปนี้
ธนาพงศ์การไฟฟ้าตั้งอยู่สี่แยกข้างน้องไฟ
กินใต้ต้นบัก ม่วง ใต้ป้าบักม่วงพี่น้องคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ
หัวหน้าอุทยานโกสัมพีคุ้มกลางที่หนึ่งตำบลหัวขวางอำเภอโกสุมพิสัยร้านในโครงการ